โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน
เราไม่ต้องเช็คกัน
การแข่งขันบัดดี้ไฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ทางภาคใต้นะครับ ก็คือทางฝั่งซ้ายของเรานะครับ ก็คือ Chaos รู้สึกว่ากูเป็นคนไม่ใช่คนใต้โอเคนะกลับมาแล้วครับผม อันนี้นะฮะทางฝั่งซ้ายของเราครับก็คือ
กาว
Chaos
แฮ่ ต้องการให้ตอบอะไร
และทางฝั่งขวาเราก็คือ thunder empire
ครับโดยทั้งสองก็เสริมมาใหม่มาหมดแล้วนะครับ
นะครับ โอเค
แต่ก็แค่เสริมไม่ได้เสริมหรูนะครับ
ไปดูดีกว่าในเกมจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูกัน สำหรับคลิปนี้จะมีการอะไรนะกดกลัวเอาไม่ทันแล้วครับ
ตัด ไม่ทันแล้วไม่ต้องกดไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องกลัวแล้วกดกลัว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วครับ
กดกลัวเดี๋ยวรอบสองชามก็ดูก็ได้ อ่ะกดกลัวตัด5ใบอ่ะ
ได้ครับ
อันนี้คือหนึ่งในกดกลัวแต่ไม่ทันคำว่ากลัวแล้ว
กดกลัวโคโรนานะฮะ
อ่ะกี่ใบครับ
ใบหนึ่ง
ฝอยนะทำไมการมันแข็ง อ่ะยิงฉุบ
ชุบ
ฉุบ
ชุบ
ฉุบฉุบฉุบ
เริ่มก่อน
เริ่มก่อนนะสวยแล้วครับสวยแล้ว
มาเถอะคิวได้ไหมนะ มันทำไม
จังหวะนี้ยังไง
การแข่งมันเยอะจังวะโอ้โห จะร้องไห้แล้วอ่ะก่อนนะครับนี่ใครสอง
เออ
จะไปก่อนดีกว่า
ชาร์จดอ
ไปชิวๆไอ้คนตัดเด็กไม่เสร็จ
โอ้ยไปหาของเสริมต่อนะครับผม
ผ่านเธอสินะ
ไม่ใช่บาร์ดี้คอหรือ
เฮ้ย
เป็นไปไม่ได้
ตกใจหน่อย
งงดิสกิลเห็นเพื่อนลงมาเปิด3
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่อันนี้เห็นมันไม่เห็น
ใครเพื่อนใครเพื่อนใครเพื่อน
มันไม่เห็น
ปิดตามองไม่เห็นมองไม่เห็นมีตาอยู่
มันมองไม่เห็น
มาเห็นหยิบนี้ขึ้นมือ
กาว
เพื่อกลับไป
ตึกตู้เสิร์ชใส่ทำไม
เก่งสุดยอดคอสกิลได้ชาร์จจั่ว
อาชาร์จจั่ว skill ต่อทิ้ง
สกิลต่อทิ้งมือ
ทำไมทุกใบมันต้องบอกว่านำ monster หรือ item วะทำไมไม่นำ item หรือเวทมนต์
หา
เสิร์ชไม่บนก็โกงนี่วะ การ์ดอะไรเสิร์ชไม่บนได้อะ
ทำไม
ตัดกี่ใบครับ
True
2ใบ
49ใบไหม
สกิลเมื่อโดนทิ้งได้ชาร์จเกตยกขึ้นมือ
มาโดนที
ยกขึ้นมือ
น่าสงสารจริงๆนะ
ปัดมาเตือนนะครับมันนั้น จบ turn นี่จบ turn จบ turn จบ turn ขอจบ turn ที
ไม่
ทำได้แค่นี้แหละ
เราจะไม่
ก็ทำได้แค่นี้ครับ ก็
สองขี้สอง
ก็บอกแล้วว่าทำได้แค่นี้เว้ย
ผ่านได้แค่นั้นแหละ
ดูรอ อยากมาดูคิวแอร์
อันนี้คือแฟกคือคุณจะไปฝั่งตรงข้ามแล้วจะเป็น monster แล้ว
ใช่ครับจะไป monster แล้ว ความแฟกเนี่ยแฟกนี้ได้ที่สั
เออแฟกสามขี้
ขอรือ
โอ้ my god my god my god
แต่ว่าจะเป็นหลูแล้วครับหา
ไม่มันสะท้อนแสง
ยังช่วง ใช่มันฟอย
ขออนุญาตนะครับ หยุดสาวาลูโด เวลาเอ๋ยจงเดินตื้อตื้อตื้อ
โอเคต่อนะ โอเวอร์คิวโซโร่ทิ้งมือหนึ่งใบนะ
เฮ้ยเขาทิ้งดาบอ่ะ มาเด็กมาเด็กมาเด็ก
ขออนุญาตดีดเพย์แมทนะครับ
ยังใส่ 3ใบใส่3ใบ
เงียบ
skill นะครับ search item กับ monster Chaos อะไรก็ได้ อย่างละใบ ไม่เสีย cost ด้วย เก่งจริง
ขี้โกง
โคตรโกงเลยเป็นใบที่รู้สึกโกงมาก
อย่าโกงคนนั้นก็พอ
ใช่แต่ถ้าเป็นแอร์ก็เล่นอะไรก็แพ้เหมือนเดิมอ่ะใช่ไหม
ใบหนึ่งครับใบหนึ่ง
โอเคใบหนึ่งนะ โอ้
เออใจเย็นใจเย็น
skill item นะครับเห็น
เขาเปิดโปร
เผาเครื่องจักรกลลงมาให้จั่ว draw เพตาครับ skill มีเครื่องจักรกลในสนามได้ชาร์จฮิวจั่ว
เฮ้ย ทำไม
ดับแล้ว
ทำไมมันไม่ตัดเล็บวะเล็บยาว
ลืม
เล็บกูตีนะเว้ยเล็บโคตรยาว
ตัด
เดี๋ยวกดยาว
เลย
โอ้ทำไม drop ถึงไม่มีอะไรเลย
ดีแล้ว
โอเคขอทำการประกาศ Battle Phase เอ้ยนะขอคิดก่อน
ข้ามไปทั้งเฟส
จากการเข้าด้วยของฉันแล้ว
ตัดเฟส
มือมี7เองคิดเยอะ
Battle ครับ
เฮ้ยใจเย็น
อะไรไม่ได้อะไรนะ
สกิลเกลกัดเปล่า
ขุดไม่ได้ครับไม่มีอะไรเลยใน drop เนี่ยใน drop มันจ่าย gauge ด้วยไงจ่าย gauge ได้พอ
จ่ายคอร์สด้วยเหรอ
จ่ายคอร์สด้วยมันจ่ายคอร์สก็เก่งเกินคอฟรีคอร์สเนี่ย น้อง โดยจ่ายขอคอร์ส ไม่ penetrate โอเค ซ้ำขี่กลาง
สามขี้
ถามขี้เลยเหรอ
ใช่พอเข้าน้ำ
เราไล่
เฮ้ย
ลาไว้
ทิ้งกี่ใบ
ทิ้ง2ใบครับ
หนึ่งขี
เข้ามาหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาเล่นนี้ให้ได้ก่อน
มีการที่มันเหมือนค่อนข้างย่อ
สกิลเมื่อโดนทิ้ง
ชาร์จจั่ว
หยิบขึ้นมือได้ชาร์จเกต มันติดวันไปเทิร์นได้แค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวโอเคอันนี้ก็ยัง 1,000 ข้าง
เฮ้ยตีข้างเข้าดีกว่า
คิดก่อน skill ครับเจ็บหนึ่ง search เผ่าขึ้นจากคนหนึ่งใบอะไรก็ได้จาก deck ลงมาสินะ ฉันจะ ทำอะไรดีเอาใคร
เคออสถูกใจสิ่งนี้ ลด3,000
Search ใบนี่
ใส่สักสองสามใบก็พอสองใบก็พอแล้วการ์ดงู
ตีศูนย์ขี้ได้ของเกต
กี่ใบครับ
ใบหนึ่ง
แอะ
อ่า
ตีครับ skill มีเผ่าตัวมันเองค่าสอง gauge ปิ๊ปิ๊
ทำไมทุกใบ monster และ item ทุกใบ
ลืมไปตีไม่เข้าดีกว่าโอเคขอประกาศผ่าน turn เพียงแต่เท่านี้
เขาเธอจั่ว ห้า ชาจั่ว
ไม่ชาร์จไม่ให้จั่ว
มันยากเลย
ใส่กาเอ็นนะใส่กาเอ็นอยู่กาเอ็นนะเนี่ยกาเอ็น item กาเอ็น item หมดเลยก็เนี่ย
ไม่ ขอรับนึงนะ
ไม่นับอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เขาจะว่ารื้ออ๋อไล่นะอ่ะชาร์จ
ไล่ ได้ชาร์จฮิว จากนั้น ถ้ามี3โว
จั่ว
นำการ์ดไม่เกิน1ใบจากกลับขึ้นมือ
อะไรก็ได้เนี่ยเอาสักใบหนึ่ง
คิดแป๊บ
ให้ตัวเองนะไม่ให้ตัวเองนะ ใครลอยจะเอาลอยกับใบหนึ่งอ่ะ
นี่
ตกใจนึกว่าลอยใบหนึ่งมา
หน้าเหมือนคนฮามารุเลย
ขอเด้อ มาเรือ
ขอดู จากนั้น คอ
แป๊บนึงขอคิดก่อน
อ่า
ทำไมวันเปิดเธอนะเอ้าไม่ใช่วันเปิดเธอดีกว่า
skill นี้ ก็ลงนั่นน่ะถ้า chain อันนี้ skill ไม่เกิดใช่ปะ
ไม่เกิดไม่เกิดไม่ทัน
อ่ะลงเนาะ skill นี้ chain เจ็บหนึ่ง ขอดึงไป หลงมา เอ้ยอย่าบอกไป damage zone แล้วอะ
จอห์นซีนา damage zone
ยังอยู่
นำไปโซนด้วยเหรอ
เนี่ย3 damage แล้วไม่รู้ตายแล้วตายนาน
damage แอร์ตายแล้วแอร์ทำไมแอร์ damage เยอะจังเลยอะกี่ใบ
ไป
skill เหรอ อันนี้
หนึ่งอันนี้จะมีเป็นโคโรนัสไวล่าโคโรนัสไวล่าเอ้ย
ยิงหนึ่ง ปิ้ว โคราโลราดา
อ่า
โคโรนาไวรัส
อ่า
มันคือโคราโลราดาต่างหากไม่ใช่คน
โคโรนัสไวล่า
ทำไมเงียบอ่ะ
คิดเลย
ทำไมเงียบอ่ะทำไมเล่นทำไมอยู่เล่นไม่เล่นเล่นเงียบๆอ่ะแอร์ ไม่ดูเราดูเศร้าๆอ่ะเราดูเหมือนไม่มีอะไรจะเล่นต่อแล้วอ่ะ
เศร้าดี
เศร้า
เอาเดี๋ยวก็ได้คอนำหนึ่งมาลงหลอกโซน
เศร้าหมดทุกอย่างหมดของเล่น
เมื่อจากฟ้าสายฟ้ามาอยู่ที่มือของคุณแอร์ทุกอย่างจะเป็นกาวหมดเลยนะ
ใช่อะไรก็กล่าวจัดได้ยังกล่าวใส่ฮาสกิยังไม่ขึ้นเลย ฮาสกิไม่ขึ้นยังไงเอ
เดี๋ยวพูดความจริงมันสิ
โอเธอก็ใส่ไปเดียวได้ไงนะ
อาจจะอีโวต่ออีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยมันเล่นตีแล้ว3
เฮ้ย
เกตด้วยครับ
ไม่ต้องจ่ายเกียรติครับ
เอาไม่มีเกตเหรอวะเนี่ย
ไม่มีโอเวอร์เธอโอเวอร์โทครับค่อยจ่าย
อ๋อโอเธอใจเกตแล้วโอเคอ๋อโอเธอเข้าใจ
โหดเกิน
อ๋อแข็งแกร่ง ไอเทมกินลงมาด้วยจั่ว
โอเคได้ได้
ลืมดีเลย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 
โอ้ยตีใครตายไปเลย
ตีใครตายไหม
ไปเทอร์เฟสครับใช้โอเวอร์โทครับทิ้งการ์ดหนึ่งบันไดจ่าย3
ทิ้ง
เกต
โอเคตีได้6 รอบ
ตี6 รอบ
แค่6 รอบอะออนแอร์บอกตีน้อยตีน้อยจังเลยอะแอร์
เก่งพอนะ
6 รอบเองอะ
รอบแรกหนึ่งวัด
แอร์
โอเวอร์โทนี่คือเกตโอเวอร์เทิร์นเหรอ
รอบสอง
เดี๋ยวว่า turn ก็ไม่มันคนละอย่างของ overturn จ่าย1 gauge ขุด มี2 อันขุดได้พี่ ยกเลิกการตีด้วย
โอเค สาม สี่
แรบมือ มีอีกไป
เอ้ย
เมื่อกี้ขุดใครขุดเพนตะเนาะ ขุดเพนตะแล้วก็ต้องขุดบัตต่อ
เฮ้ย
อ่ะ
ห้า หก ผ่าน
ได้แค่นี้เหรอแอร์
ได้แค่นั้นแหละ
overturn ได้แค่นี้
โอเวอร์โท
โอโทโอโทรเลยล่ะนะ มีนี้อะไรไหมไม่ขัดนะ
เชิญ
ได้ชาร์จฮิวแล้วก็จั่วไอเทมได้จั่ว
การที่ขี้โกงมาก
โอซีริสซื่อ
เอาลงหมดเลยเอา
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวไล่ต่อเลย skill ได้ชาร์จจั่ว ไล่แซะ จั่ว2
อย่าแซะอย่าแซะ ไม่ชอบไม่ชอบ
แซะนายกแซะนายก
นาตู
วินาตู่
นาตูไม่เอาแล้วคนกว่านั้น รุ่นที่สี่
เขาเป็นรุ่นที่
ดูที่ 10
รุ่นที่ 10เอ้ย
4
เฮ้ย
skill
ตัดออกตัดออกฮะตื้อตื้อ
top deck เข้าโอเค แล้วก็ไม่กี่คอร์สเซตเจ็บหนึ่ง
ซึนาโยชิพอ
Battle Phase skill นี้ขุดอะไรก็ได้หนึ่งใบใน drop ที่เป็นเกตก็อด
เฮ้ย ทำไมตรงกลางมี3ใบแหละเก่งเกิน
โซกาครับ
อ๋อ
<laughs> รู้ๆกันอยู่ว่าขุดทำไม ตีครับ skill มีเผาได้จั่วชาร์จ2 skill เอสเซตได้ชาร์จ1
เกลียดเขาพอดีเป๊ะ
3 <laughs> 2คีลานะ2คีอีกลานะ1คี3คี
อยู่หนึ่ง
ได้ ไม่น่าประมาทเลยคิดก่อน ก็ได้แค่นี้แอร์ได้ทำไงต่อ คิดว่าแค่นี้จะพอหรือผ่าน ก็ได้แค่นี้แล้วไงต่อมือเหลือใบเดียว
ก็เธอจั่ว
อ่อนให้ไล่
เออ
จั่ว
โอเคได้ละ ชาร์จจั่ว
เผื่อ
What the fuck
ก็อยากดู จั่ว ใส่
เขาจั่วเทพอะ
จั่วเทพแบบปฏิหารนะ
เออ
แล้วต่อไปนี้
เอาโอ้โหกูหาตั้งนานอยู่นี่
แบบไม่นับกุญแจแล้วเหรอครับ ไม่นับกุญแจแล้วอ่ะ
กจ
ก็จอมือ
ห้า ได้ เอ้
ได้ดิ
ยโยกกันดิ ชาร์จฮิวหนึ่งใบจากดอกขึ้นมือ
ได้ต่อ
ทำอะไรไหมทำอะไรไหมเออ
ทำไม่ได้
เอาไว้ทำนะ
มันทำไม่ได้มันขัดไม่ได้
หนึ่งใบจากดอกขึ้นมือคิดก่อนแป๊บนึง จากนั้นถ้าเป็น6เวิลด์เมื่อกี้มีเท่าไหร่นะ
ห้าป่ะ
หนึ่งสอง
อันนี้ไม่เกี่ยว
สาม
สี่
สี่ ห้ามีแค่ห้าได้แค่หยิบหนึ่งใบขึ้นมือเฉย
ห้า อันนี้เอาที่โร่ดีกว่า ได้แค่นี้เหรอ
ได้แค่นี้แหละคิดไปแล้ว
หยิบอะไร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  ฮาซึกิไงฮาซึกิมันต้องมีเทอร์นี้นะเอ
โอ้เธอมันทิ้งมือไง
มันบอกอะไรก็ได้ใช่ไหม
มือหมดอีก
ก็ไม่มีมือ
ทำไมในทีมมือน้อยจังเลยครับเฮียออสยังมือตั้ง7ใบเลย
เราอ่อนให้ซาสึกิก็ได้3 gauge station
มา
ทำเด็ก4ใบ
ว้าว ว้าว
เนี่ยขนาด
ว้าว
ห้าเกลือ
โอ้โหดูอะไร
แล้วจากเรา 2 ใบ
เกลือ
กูปวดหัวแทน
แต่เขาเป็นแอร์จริงเลย
เอ็กลิงโต
ไล่ไปอยู่
ได้ประโยชน์มากเลย
เนี่ยใครเขาใส่กันไม่แต่แอร์เท่านั้นที่บอกว่าใส่เท่ใส่เพราะเท่
เออมีการจั่วเยอะมากเลยเหรอวะ
เก่งจะตาย battle
ก็แล้วไงก็ต่อดิไม่ได้ขัดอะไรไม่ห้ามไม่ห้ามเดี๋ยว เพนนะอันนี้เพนนะ
เพน3เพนต่อ
เพนเลยอย่างนั้นเหรอ
เป็นตู่
เพน3ใช่ไหมคิดก่อนให้กำก่อนไอเทอร์เฟสก่อนออเดอร์ไอเทอร์เฟส
battle
ขอคิดก่อน สกิลนี้ และ
อย่าแซะไม่เอาไม่แซะ
ไม่ตี ต่อ
เฮ้ย อติ เฮ้ย
ว่า ไม่หรอกนะมันยัง
เฮ้ย
ไม่
ไม่หมดเด็กหรอกนะ
ดับเบิล
ไอ้มันดับเบิลแท็กก็ได้เอามีดับเบิลแท็กแต่แรกเลยเหรอ
ตายไปแล้ว ตี
1 2 3
ผ่านไปแล้ว
ไม่แค่นี้เหรอครับ ดอ ชาร์จแอนด์ดอ
ประกาศเลยประกาศเลยประกาศประกาศ
skill จัวหรือ
ประกาศ
final turn นะวะ
เฮ้ย
มาเลย
ไม่เทิร์นของฉัน
อ่ะ attack phase skill โดดใครก็ได้แอร์ก็ตายอะไรจริง ข้าง
เฮ้ยตีเข้าด้วย
ชาร์จ3 gauge รวมนี้2แต่ไม่อยากได้2
มึงยังไม่เปลี่ยนสลีปเลย
2
ปิดเท่ๆ
final phase impact
เออ
จ่าย 3 gauge โต
เด็กไม่ขี้โกงสมชื่อ
เอ็กเทเฟโต เขียวโตบาเซีย ก็กดทั้งคู่อะไรจริงอะ